เกินเด้อบาดให้ร่ำให้รวยทุกสิ่งทุกอย่างล่ะปูสิลงไปละ
เออไป
ไปแล้วปู
ปูไปแล้ว
ปูไปแล้วพี่น้อง
เต้ากันนี่คุยกับปูเฮา
ใส่หัวบักย่อมรถไปหยังล่ะหือ
หืม
มันสิบ่คักเนาะอืม
ปึกแปล
อย่าให้เป็นปริศนาเด้อปูลูกหลานเปิก
อืม
เอาบ่เป็นอีก
เอาบ่เป็นบ่
จ้า เอาแบบ
โอ้
ชัดๆไปเลยค่ะปู
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาแล้วปูลูกหลานมาแล้ว มาขอโศกขอลาบนี่ล่ะปู
โอ้
สูบยาบ่เนาะมันนี่
มือนี่มือวันพาใหญ่แม่
เอายามาสูบด้วยนะ
ลูกหลานเลยมาสิ
ยาอยู่คุณยาสูบ
ท่านยามาให้กูสูบแน่
เออ
เอายามา
ขอ
บ้าน
ดูดบานดูดยา
เมือดแก
อืม
มือนั่นแหละ
อืม
มาถึง
โอ้
ใบตองนี่บ่ล่ะ
อืม
ไปตองก็มีตัวนั้นถ้าไปตองกล้วยนี่ใส่ปะ
อืมโอ้พากันมาแตะใส่น้อนี่เนาะนี่เนาะ
มาแต่ไกลเยือนแล้
มาแต่ไกลอยู่ยา
ว
มาแต่ไก่
อืม
มือนี่ว่าเป็นมือดีมือวันพาใหญ่สนี่ลูกหลานก็เลยมาขอบุญบารมีขอเพิ่งบารมี
เอาลูกทิศลูกหักไปตั้งไหนซั่นน่ะ
ฟังอยู่นี่ล่ะ
อืม
คุณพ่อเพิ่นอยากให้ไปไกลๆมั้งเพิ่นเอิ้นหา
ปูเพิ่น
โอ้ปวดปวด
ว่าเลยก็ว่ามากตัว
โอ้แม่นี่หยังมาจากนั่นอยากได้อยู่บ่เลขเบอร์นี้ก็ได้
ได้
อยากได้อยากได้
ใบตองได้
แนวเดียวหันละปู
ว่าอย่างใดยังได้ลูกหลานมามาได้สองมือแล้วถ้าเที่ยวมานี่
อืม
บางตอนเศร้าๆก็ว่าสิมาก็ว่าย่าไปจำศีลไปวัดไปว่าอยู่
โอ้
ว่าสั้นวันพาใหญ่เด้
แล้วก็บ่จับว่าไปมาบ่ดอกแต่ว่าเห็นนั่นเลยก็มา
บ่เห็น
บอกลูกบอกหลาน
ฮะ
อืม
บ่เห็นปูมาดูนี่
ห่วยโดนตัวว่าได้มานั่นมายามใดก็บ่ได้จักเทียเลขเบอร์มันคือยากคือซ่าแท้
ยากเนี่ย
อืม
ซื้อปูซื้อว่าจังใดเจ้าค่ะ ปูลูกหลานสิได้เอื้อนถือ
ปูก็เมียง
อืมถามเขาโลดลูกหลานก็ฮู้จักดีเหมือนละ
โอ้ยสู้กันมา
อืม
สิบปีแล้วบ่นี่
บ่
จนตายไปผู้หนึงนะ
ปูคำเมียง ปูคำเมือง
อ่า
โอ้ปูคำเมือง
ยามใดก็ได้บ่ได้ไปหยังมาหยังดอกมาแตาหาลูกหาหลานอยู่นี่ละให้ลูกให้หลานโศกหวานอยู่เนี่ยมานั่งบ่เขาจักเทีย
เอาเอาให้ทองคำนะปูมาให้ลูก
บ่บ่ได้บ่ได้อืมปูคุมนอนเป่านอนแหนอยู่หั่น
เอาขอน้ำเพิ่นมาให้ลูกให้หลานเนาะ
อืม
เอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานใส่น้ำ
ให้เดียวกับปานลูกปานหลานครบมาทุกคน
เอาอยู่
เบิกมาแน่เตี้ย
เมื่อปีนะ
ให้ลูกให้หลานนะขาสักลากสักเบกมาอีกแล้วนี่
โอ้นี่ล่ะมันเกิดมามาตองมึงล่ะคันบ่มาก็สิว่า
ปูไทยไหม
บ่มีเจ้ามีจอมตีก็เลยขึ้นมา
ได้ละ
อืม
เอาได้ละ
อืม
ยึดบ่ล่ะแม่คันบ่
ติดติดติดเอาปู
อืม
ออกยางยาง
เห็นบ่ล่ะ
กอกยาใหญ่หอมห่วยห่วย
อื คนน่ะ
อ่ะใกล้สูบยาแล้วเพิ่นก็สิให้โชคลูกหลานตัวบาด
คุยคุยกับเรากันนี่คุยกับปูเฮา
ลูกหลานบ่เคยเห็นจักเทียเพิ่นก็เลยมาให้ เป็นบุญหูบุญตา เป็นบารมีเด้อปู่เด้อขอพรขอโชคขอลาภนำ
โอ้ กูกับบ่มีแนวให้แนวนั่นแล้วอืมก็เจ้าให้ยังได้นอบ้านนี่เนาะโสมโตหมานโตโซกโตหมานเนาะ
ไปกองสลากคุณนะปู่
เอาเนี่ยไปเรียกเอาเงินน่ะปู่เอ้ย
เข้าไปตั้งคุณออกมาตั้ง
หมอลำเลี้ยงเนาะ
ตกยาปูมันเป็นแซ่บแต่ว่า
มันลงไปทางหลัง
โอ้ปูกับบ่มีแนวให้แนวนั่นดอกก็มีแตาอันน่ะให้เอาใส่หัวบักย่อมเลยไปหยังล่ะหือ
หืม
มันสิบ่คักเนาะ
อิหยังล่ะปู่
ปึกแปล
อย่าให้เป็นปริศนาเด้อปู่ลูกหลานเปิก
อืม
เอาบ่เป็นอีก
เอาบ่เป็นบ่
จ้าเอาแบบ
โอ้
ชัดๆไปเลยค่ะปู
อืมเอาตัดตัดๆกะ
เกิดจดเลย
อืม
เรียกปู
จักบ่เนาะเนาะเลขนี่เนาะอืม
กระดาษให้ปูเขียนรถได้บ่
ปู่เขียนใส่กระดานเนาะปู่
โอ้เขียนบ่เป็นดอก
ปูคนบ่ได้เขาโรงเรียนไหม
อ่า
อืม
เอาลละไปสิบอกสิก้าวให้ดอกให้ผู้ขาบอกเลขบอกเบอร์ไปนี่ก็ให้มันถึกมันต้องเด้อเจ้าผิดเจ้าพลาดบานนี่เนี่ยลูกหลานเขามาหลาย มันไปทั่วที่ทั่วแดนให้สมจริงสมกล้าสมซาสมลือ ให้ลูกให้หลานเขาได้ไปได้ถึกได้ต้อง ผู้สิบอกไปอืมสามเก้าหก
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ตัวเดียวโคโลนี่บ่ปู
นี่ทอนละ
นี่เท่านี้
สามเก้าหกนะคะ FC ปูบอก
ปีนหัวให้ปูน้ำคน
เอารถ
อืม
มันสิเป็นจังได
สามหกสามเก้าตัว
สามหก
สามหกก็มาแล้วเก้าหกก็มาแล้วเหมือนเลยดิ
หกหกเก้าเก้า
อืม
เนี่ย
ให้ไปจังซั่นละให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวย
แม่น
อืมให้ทุก
ปู น้ำปูกินมาไงปูกินน้ำ
เก้ามันบอกยาก
ปูกินน้ำปูมาไง
หลายตัว
อืม
กันเก้า
ปูน้ำเด้อ
เก่าใครอยู่
คำเมียง
กันเห็นเก่านี่มัน
ปูคำเมือง
อืม
เป็นหก
อ้าว
นี่ตอนนั้นละปูมาบอกมาเกาให้ลูกให้หลานไปใส่ก็ให้โชคให้มันให้มันถึกมันต้อง อืมให้มันดังทั่วฟ้าทั่วเมี่ยงคนละอืม
เฮ็ดบุญเดือนหกนี่แหละปู
ให้ลูกให้หลานเขาได้เฮ็ดได้ทำอันใดก็ได้ คนลังไหลมาเทมาพุ่นละอืม
มันก็ถือมันนี่ก็บ่ได้มาง่ายได้ลงหน้าเนาะ
อืม
ให้ถือเด้อปูงวดนี้
เอางวดนี่ละ
โอ้ มันสีแม่นอยู่บ่
เอามันแม่นปู
เออมันสิได้หนีอย่างนี้อยู่ว่ามันสิว่าดำหน้าซอยสีรับบ่ปีนี้โอ้อืม
ห้อยกันถือเลขเอาเอิ้นหมูขาสักลากถือเลขนี่แหละมันเฮ็ดซอย
ดูสิมาอ้อมมันอยู่นี่ละอืม
เอาเดี๋ยวแม่
บ่ได้ไปไสดอก
ไปไส
เลขถือก็สิมาซอยสีรับอยู่นี่ละเขาควรอยู่นี่ละเลขถือว่าได้ไปใช้ละอ้อมอยู่นี่ละ
อืม อยู่นี่ละคอยไปคอยมาเฮ็ดจังไดมันก็ไปจังซี่เด้
รักสมรักษาอยู่นี่แหละเนาะปู
อืมเที่ยวมาบอกลูกบอกหลานนี่ละ
บอกจนมันถือกูแล้วเนาะปูเนาะ
เออมันถือนี่ละงวดนี่ละบ่ให้ไปไสดอก
เอ้ยพลาดนะปูเอ้ยงวด
อืมบ่ให้พลาดดอก
พลาดมาหลายงวดละ
อืม
เอาไกลๆยืนติ
อืม
อืม
พลาด
ลูกก็
แล้ว
สู่กับ
หมดก็ค่อยสิได้สิดีไปแล้วแม่
กินแล้วนั่งกันนั่งกัน
ตั้งแต่ละ อืม อืม
อู้คืองามแท้ปู
โอ้เฮ็ดหยังเนาะว่ากันนะเฮ็ดหยังเนาะอืมว่ากันเฮ็ดเอา อืมบ่เคย เห็นแล้วเกิดตาโดนตาดีหลายปีดีดักแล้วบ่เห็นมาจักเทียจังสิอืม
สมัยใหม่
เห็นมาจากเตียติ
บ่เห็นบ่เห็นเขามาเฮ็ดเป็นพึ่งเป็นแพร่จังซี่
สมัยใหม่ปูสมัยใหม่
สมัยจังได้คือสิมาเฮ็ดจังซี่บานนี้
สมัยใหม่
อืมนั่นละ
เฮ็ดไหนคนเบิ่งแหมปู
ให้ดัง
โอ้
ให้ถือเลขให้ดัง
อืม
ให้คนลังมาหาปูตัว
อืมเอาดังก็ดังทั้งตัว
อืม
เฮ็ด
ได้ได้ยินเขาถือเขาก็ลังมาหาปูหายาหน้า
มีแต่ผู้อยากกันมาส้มบารมีแล้วปูเอ้ย
ดังคือกันนั่นละกันบ่อยากดังหนีไปตะดูแล้วเรียบร้อยละให้ลูกให้หลาน เขาโศกเขาหมันเฮ็ดแนวใดก็ให้ขึ้นในเกินสบันอืมให้ พากันรักสมรักษาเอามีปูมียาปูยาก็อาศัยลูกอาศัยหลานนี่ละพอได้อยู่นี่จังสันละเด้อลูกหลานเลย
ปูสิไปแล้วบ่ปู
ปูก็สิลงไปพุ่นละลงไปนั่งสมาธิให้ลูกให้หลานมีโศกมีหมานพุ่นละอืม
ปูเหยียบไว้เด้อปูเด้อ
ว่ายไม่เหยียบไปนี่ละให้คู่เพชรคู่ขำไป มาแล้วโอ้ก็ได้ ตัวนี้ละมาบอกมาเกาอืมลูกให้หลานเขาโศกหมานซับบาดนี่อย่าให้มันผิดมันพลาดให้มันถือมันต้องจากนี้ต่อไปให้มันดังตัวฟ้าตัวเมี่ยงพุ่นเด้อ
ตัวไหนก็ละปูลูกหลานย้ำให้ลูกหลานอีกนะ
อืมโอ้ย บอกแล้วก็คือจบแล้วแล้ว
จบแล้ว
ไปอืม
โอ้
จังซั่นละ
ปู
ปูก็สิลงไปปุ่นละให้ลูกหลานเฮ็ดหยังกายขึ้นนี่เกินเด้อบาดให้ร่ำให้รวยทุกสิ่งทุกอย่างละปูสิลงไปละ
เออไป
ไปแล้วปู
ปูไปแล้ว
ปูไปแล้วพี่น้อง
เอายาดมมาไหมเพื่อนเรา
อืม
อยู่กับหนังตะกร้าค่ะเอาคนเอาคนเนี่ยเราเอายาดมมาแล้วก็ดิกนี่ละลูกลูกคนน่ะพี่น้องมาหาผม
เอาอย่าดู
เต็มหมด
โอ้ย
มาอีหลีปูมาทั้งปูทั้งยาเลยมื้อนี้เนาะแม่
แม่
ยาบ่ให้
ยาบ่ให้
ยาบ่ให้ปูให้
อืม
มาแท้ละ
อืม
ตัวตรงสามเก้าหกตัวเดียวโคโลมาขยายออกให้
ไปเอา
อืมก็มีสาม
เอาละก็
ไปว่าหาศูนย์ศูนย์หาเขาเจ้าซื้อเป็นแม่นบ่หาศูนย์ศูนย์หามันนี่หกศูนย์ศูนย์หกเขาเจ้าก็ได้ชุ่มนี่ก็เตะก็ตาหาศูนย์ศูนย์หกบ่เอาไป
มันออกหกศูนย์บาทหกศูนย์หก
หลวงเสร็จแล้วเนาะก็ข่อยบอกว่าเจ้าเจ็ดเจ็ดแม่นบ่บอกแปดเจ็ดนั่นนี่สิ่งก็มี
นี่ว่าขาดดอก
หัวบักย่อม.